สวัสดีค่ะชลัคนาราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้มีตัวหนังสือประกอบคำบรรยาย คุณสามารถแตะที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ จะมีปุ่มนะคะ สามปุ่มที่มุมบนด้านขวาปรากฏ กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับตัว C สองตัว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวหนังสือประกอบคำบรรยายขึ้นมา อาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ลงคลิป รอสักประมาณ สิบห้า นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีนี้กับทุกคลิปทุกช่องนะคะ ที่คุณต้องการให้มีคำบรรยาย ทาง YouTube นะคะเขามีออปชันนี้บริการ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งบางช่องก็อาจจะเลือกภาษาได้ด้วย คราวนี้นะคะ เรากลับมาที่เรื่องของเรากันค่ะ จากภาพนะคะ คุณจะเห็นว่าการให้ผลของดาวจะมีช่วงที่แตกต่างกัน แต่ที่เด่นๆนะคะ ที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่สองจุด นั่นก็คือดาวอังคารนะคะ ที่โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง สองก็คือดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรไปกุมร่วมกับพระราหูนะคะ ที่ราศีมีน และองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะคะ ที่จะส่งผลไปถึง สิบสาม กุมภาพันธ์โดยประมาณ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความในแต่ละส่วนค่ะ โดยที่จะให้ดาวอังคารนะคะ เป็นพระเอกของคลิปนี้ เพราะว่าถือว่าประเดิมความแปรปรวนแรกของปี ซึ่งดาวอังคารนะคะ ทำให้เรานึกถึงความเป็นเดจาวูค่ะ คือภาพเก่าหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างในอดีตนะคะ มันย้อนกลับมาส่งผลใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์แรกก็คือวันที่ดาวอังคารย้ายค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ใกล้เคียงนะคะ กับผู้นำประเทศมหาอำนาจคนที่ สี่สิบเจ็ด เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นผู้ที่เคยมีบทบาทในตำแหน่งนี้มาแล้ว เหตุการณ์นี้นะคะ จะมาพร้อมกับผลกระทบหลายๆอย่างที่มีผลไปทั่วโลก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เตรียมความพร้อมนะคะ กับสภาพเศรษฐกิจที่จะมีความผันผวนในรอบนี้ให้ดี กลับมาที่เรื่องใกล้ตัวของเรากันค่ะ จากที่ดาวนะคะเข้าไปกระตุ้นอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ วาระที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะ ที่เกิดขึ้นในบางจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ช่วงปลายปี หกเจ็ด จะสงบลงเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้ไปสองเดือน ดาวเข้ามากระตุ้นอยู่ในธาตุลม ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู วาระที่จะเกิดปัญหาทางสภาพอากาศจะมาแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน เรื่องของฝุ่น ลมพายุ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทางระบบทางเดินหายใจจะกลับมาเริ่มสร้างปัญหาใหม่ในระลอกนี้ หรือว่าการเดินทางทางอากาศก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัย ตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่มีลมเป็นสาเหตุ ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ดาวเคยทำองศานี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็คือทั้งปี หกเจ็ด แล้วก็ปี หกหก มันเหมือนเดจาวูค่ะ ที่บางเหตุการณ์ในอดีตจะกลับมาส่งผลกระทบซ้ำ เราจึงยกให้ดาวอังคารนะคะ เป็นความแปรปรวนแรกของปี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ องค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์มันจะไม่ซ้ำรอยสักทีเดียว แค่ว่ารูปแบบบางอย่างนะคะ จะทำให้เรานึกถึงบางเหตุการณ์ที่เคยเกิดหรือว่าส่งผลมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆค่ะ ประมาณสองเดือน ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หรือว่าสัญญาณเตือนบางอย่าง จุดพลิกผันนะคะ ที่น่าจับตามองจะอยู่ที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ดาวใหญ่จะย้ายพร้อมกันถึงสามดวง และช่วงปลายปีนะคะ ที่ดาวจะโคจรวิปริตกัน ที่สำคัญส่งผลกับธาตุลมทั้งสิ้น นี่เป็นจุดที่เรายังไม่ควรประมาทกัน สำหรับลัคนาราศีพิจิก นอกจากดาวอังคารนะคะ จะเป็นดาวประจำราศีของคุณ อีกส่วนหนึ่งก็มาจากภพอริ เมื่อพูดถึงดาวอังคารก็ต้องนึกถึงสองสิ่งนี้ การเข้ามาอยู่ในภพมรณะนะคะ ยังมีสถานะที่เป็นสีแดงแล้วก็เป็นพินทุบาท ถือว่ามีจุดเสีย เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใจดีสู้เสือกันไป ดีตรงที่นะคะ อยู่ถูกธาตุค่ะ สภาพแวดล้อมรอบตัว คุณเป็นราศีที่มีความเป็นลมแล้วก็เป็นน้ำอยู่ในตัวเอง คุณลักษณะทั้งสองนี้นะคะ ก็คือความคล่องตัวแล้วก็ปรับตัวได้เก่ง ดึงในด้านที่ดีมาใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ ก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาได้ อาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นตัวของตัวเองได้มากนัก แต่อย่างน้อยก็มีการขับเคลื่อน ซึ่งการกลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้ของดาวนะคะ หมายถึงความพลิกผันเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆ หรือว่าต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง ภพมรณะนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของการพลัดพราก ความห่างเหิน ความขัดแย้งแตกแยก และก็การเดินทางไกล โรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของมรดกพินัยกรรม คุณกำลังพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราว่ามานี้ ทั้งที่จะเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจก็ได้ แต่ว่าด้วยคุณภาพของดาวนะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่คุณไม่น่าจะปรารถนาสักเท่าไหร่ แค่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ บางสถานการณ์ก็จะต้องอยู่ในสภาพจำยอมเพื่อประคับประคองให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ ตรงนี้นะคะ รู้เพื่อการตั้งรับที่ดีค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ที่มาที่ไปของสิ่งที่รับมือกันอยู่ในตอนนี้ มีการขับเคลื่อนแน่นอน แค่ว่าอาจจะต้องไปแบบฝืนๆนะคะ อารมณ์ความรู้สึกคุณน่าจะประมาณนี้ แต่ทั้งนี้นะคะ จะให้น้ำหนักไปกับเรื่องหรือว่าสิ่งที่ทำมาก่อนหน้า มีบางอย่างที่ดูแล้วนะคะมีความยืดเยื้อหรือว่าต้องทำต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน หรือเคยตัดสินใจเคยเลือกอะไรบางอย่างไปแล้วในอดีต แต่พอมาถึงตอนนี้เหมือนกับว่าจะต้องมาเลือกมาอยู่จุดนั้นใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์มันอาจจะไม่ซ้ำนะคะ แต่ว่ารูปแบบบางอย่างมีความใกล้เคียงกัน ทั้งนี้นะคะด้วยสถานะของดาวพุธค่ะ เจ้าของตำแหน่งนี้เขามีการขับเคลื่อนเร็ว อะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณรับมือกันอยู่ตอนนี้ มันจะถูกผลักดันทำให้เกิดขึ้นเร็วตามไปด้วย เช่นนะคะ อะไรที่ยังมีความลังเลไม่แน่ใจ ก็เหมือนจะถูกกดดันให้คุณจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งที่คุณเต็มใจแล้วก็ไม่เต็มใจค่ะ แต่ด้วยอิทธิพลของภพปัตตนิด้วยนะคะ ที่เขารอส่งผลอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรื่องบางเรื่องก็แค่รอจังหวะแล้วก็โอกาสที่จะแสดงผล จังหวะนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้คู่ค้าคู่สัญญาค่ะ เป็นไปได้ทั้งที่หมดสัญญาเก่า หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน หรือว่ามีเข้ามาเพิ่ม เพื่อที่จะกระจายความเสี่ยง มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ตรงนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ ของเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องจบเพื่อรอเริ่มใหม่ สามารถเอาหลักเกณฑ์นี้ไปใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะ เพราะว่าเรื่องของสถานะขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุของพวกคุณแต่ละคนด้วย ถ้าคุณเป็นพนักงานก็อาจจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ค่ะ หรือว่าเปลี่ยนทีมงานผู้ประสานงานในบางเรื่อง เดี๋ยวตรงนี้จะไปขยายความเพิ่มเติมในส่วนของดาวศุกร์ให้ อีกทั้งนะคะยังหมายถึงเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ ในช่วงสองเดือนนี้ ถ้าใครมีแผนที่จะเดินทางคุณมีโอกาสได้ไป ได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล มีเกณฑ์ที่บางคนอาจจะได้ย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว จะด้วยเหตุผลใดก็ได้ หรือไม่นะคะก็เป็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ แล้วแต่ลักษณะงานของพวกคุณ คือจะกลับมามีความคล่องตัวมากขึ้น ไปเน้นนะคะ ไปผลักดันมันมีความคืบหน้าได้ และดาวพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ถ้าจะดูสภาพคล่องทางการเงินว่ามีทิศทางไปทางไหน จะดูที่ดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพุธควบคู่กันค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินการทำมาหาได้ แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งคุณจะเห็นนะคะว่าดาวสองดวงนี้อยู่ในสถานะที่ต่างกัน พฤหัสเป็นสีแดง พุธเป็นสีเขียว สถานะทางการเงินนะคะ ยังคงอยู่ในรูปแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ จะมีผลไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ กลางเดือน อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของค่าใช้จ่าย ถ้าคุณยังรู้สึกว่าไม่มั่นคง ซึ่งตรงนี้นะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วย ว่าดาวพฤหัสหรือว่าดาวพุธใครส่งเสริมมากกว่ากัน คุณต้องลองจับสังเกตตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง และด้วยความเชื่อมโยงนะคะ ที่ดาวอังคารมีต่อดาวพุธดาวเจ้าเรือน คือวิธีการขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะ อาจจะมีคนนำพาค่ะ มีการถูกชักชวน หรือว่าไปตามคำสั่งนะคะ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คุณอาจจะไม่ใช่ลักษณะของคนที่จะลุกขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัวตีซะทีเดียว ยกเว้นว่าเป็นสิ่งที่คุณสนใจจริง รูปแบบการขับเคลื่อนชีวิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณลองสังเกตตัวเอง ว่าความก้าวหน้าในชีวิตในช่วงที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ มาจากการถูกชักชวนชี้แนะค่ะ จังหวะนี้ก็มีความใกล้เคียงกับในรูปแบบนั้น อีกทั้งความสัมพันธ์นะคะกับบางสถานะก็มีความเปราะบาง บางคนมาถึงจุดที่จะต้องตัดจบ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ส่งเสริม เป็นไปได้กับทุกสถานะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักแต่เพียงอย่างเดียว และยิ่งถ้าใครมีคู่ความคู่กรณี พยายามทำทุกอย่างนะคะให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้ แล้วศัตรูจะแพ้ภัยไปเองค่ะ แค่ว่าจังหวะนี้นะคะ อย่าเพิ่งไปขันอาสาช่วยเหลือใครในเรื่องที่มีความเสี่ยง ที่จะส่งผลกลับมาหาคุณได้ในภายหลัง อีกทั้งช่วงสองเดือนนี้ ระวังเรื่องของสุขภาพไว้หน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าต้องหมดเงินไปกับเรื่องอะไรนอกเหนือจากที่ต้องจ่ายประจำ ก็น่าที่จะมีค่ารักษาพยาบาลด้วย หรือบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ มรดกพินัยกรรม ก็อาจจะมีลาภผลนะคะ แต่ก็จะนำมาซึ่งความขัดแย้งกับใครบางคนได้ อีกทั้งความเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ ระหว่างดาวอังคารกับดาวเสาร์ สามกับเจ็ด ดาวสองดวงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่าย ถ้าเราจะให้น้ำหนักไปนะคะ เราจะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นว่าถ้าใครนะคะ ทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเอง และคุณมีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ เปอร์เซ็นต์ของความขัดแย้งจะสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์กับอังคารเขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน คุณอาจจะต้องระวังมากกว่าคนอื่น อย่างที่บอกนะคะว่ายังมีจุดเสียบางอย่างที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัว เรื่องบุญๆในบ้านคนในครอบครัว การมีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องก็ยังได้ในจังหวะนี้ จะทำเอกสารสำคัญยิ่งต้องระวังค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีเงื่อนไขข้อผูกมัดทางกฎหมายนะคะ ไม่ควรประมาท อย่าเพิ่งไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครทั้งสิ้นโดยที่ไม่จำเป็น และถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความเป็นห่วงเป็นกังวลกับลูกหลานคนในบ้าน จะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่หรือว่าการเลี้ยงดูก็ได้ จะมีบางสถานะค่ะ ที่พร้อมจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก จังหวะนี้คุณควรใจเย็นๆนะคะ ให้ทราบไว้ว่าเป็นผลมาจากคู่ดาวที่ไม่ส่งเสริม ตรงนี้เราอาจจะแนะนำได้ยากค่ะ เพราะว่าระดับความยุ่งยากในแต่ละครอบครัวจะไม่เท่ากัน ซึ่งคุณจะต้องอยู่ในสภาวะนี้ร่วมสองเดือน ลองพิจารณาหาวิธีที่เหมาะสมกับคุณนะคะ ซึ่งความขัดแย้งบางทีก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยความไม่ตั้งใจค่ะ ที่พูดอะไรออกไปแล้ว ต้องการที่จะสื่อสารอย่างหนึ่ง แต่ว่าคนฟังก็เข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง คือบทมันจะมีปัญหานะคะ มันก็จะระวังได้ยากอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้คำพูดที่เป็นลักษณะของการติติง ต่อให้คุณจะพูดด้วยเจตนาดีก็ตามค่ะ หลีกเลี่ยงไปก่อน ถ้ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาร้ายแรงอะไร และความเป็นไปของดาวอังคารนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีผลเชื่อมโยงไปที่ดาวพุธ เดี๋ยวตรงนี้เราจะตีความในส่วนของดาวพุธไปเลยค่ะ เขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะนะคะ มีผลไปถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ดาวโคจรเร็ว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณต้องอาศัยการขับเคลื่อนของดาวดวงอื่นมาช่วยด้วย ด้านที่ดีก็มีค่ะ บางอย่างที่คุณยังคงทำตุนหรือว่าตักตวงได้ เพราะว่าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว ตรงนี้ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมดาวพุธ คือถ้าใครนะคะมีเรื่องของการเจรจาต่อรอง การทำข้อตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ด้วยวาจา มาถึงจังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ แต่ตรงนี้นะคะก็อย่าประมาทในเรื่องของเงื่อนไขข้อผูกมัดต่างๆที่เราเตือนไป อย่าลืมว่าคุณยังอยู่ในสถานะที่ไม่ควรจะไว้ใจใครมากจนเกินไป ซึ่งดาวพุธเป็นตัวแทนที่มาจากภพมรณะแล้วก็ภพลาภะ บางส่วนเราตีความร่วมกับอังคารไปแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติม ความเป็นมรณะที่ติดตัวดาวพุธมานะคะ สื่อให้เห็นว่าทุกอย่างที่เป็นผลมาจากดาวดวงนี้จะเกิดขึ้นไวค่ะ ก่อนหน้านี้เข้าไปกระตุ้นเรื่องของการเงินและก็ผลประโยชน์บางอย่าง จะมีทั้งที่คุณใช้เงินไปกับการต่อยอดการลงทุน และจะมีสิ่งที่เข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ได้ด้วย เช่นมีเพื่อนมาพูดเรื่องเงินเรื่องทอง มาถึงจังหวะนี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะทำให้คุณเห็นธาตุแท้ของคนบางสถานะได้มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีผลประโยชน์ร่วมกัน และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็มีโอกาสทำข้อตกลงทำเอกสารสำคัญ ในตำแหน่งนี้จะมีการผลักดันทำร่วมกับผู้อื่นนะคะ มากกว่าที่คุณจะทำอะไรแต่เพียงลำพัง ระวังเรื่องของการคบคนไว้หน่อยค่ะ เพราะเมื่อใดที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ เรื่องมันก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งบางคนมีลาภผลจากการเดินทางนะคะ เรื่องของเครือข่ายคนรู้จักคุณจะกว้างขวางมากขึ้น แค่ว่าคุณจะต่อยอดจากสิ่งเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับดาวพุธนะคะ ถ้าจะหมดเงินไปจากที่นอกเหนือจากที่ต้องจ่าย ก็จะมีเรื่องของการเดินทางแล้วก็การเข้าสังคมเข้ากลุ่มพบปะผู้คนนี่แหละค่ะ มีเรื่องของการใช้เส้นสายด้วยก็ได้ และสำหรับคนที่ทำงานนะคะ โดยเฉพาะใช้ทักษะความรู้เฉพาะตัว คุณมีโอกาสที่จะเป็นที่รู้จักในสายงานของตัวเองมากขึ้นค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนในรูปแบบต่างๆ หาช่องทางโอกาสให้เจอแล้วกันค่ะ เพราะว่าดาวบอกได้แค่แนวโน้มนะคะ ส่วนผู้ที่จะดลบันดาลได้ก็คือตัวคุณเท่านั้น มาต่อกันที่ดาวอาทิตย์กันบ้างค่ะ เกี่ยวข้องกับการงานอาชีพของคุณโดยตรง มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ อันเนื่องมาจากการทำงาน อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปอบรมไปสัมมนาประชุมที่ไกลๆ มีเหตุให้คุณจะต้องได้ปรับตัวกับสภาพแวดล้อม หรือว่าเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ เพราะว่าเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัว อาจจะไม่ถึงขั้นคล่องตัวนักค่ะ แต่ว่ายังให้น้ำหนักไปในทางที่เป็นบวก และสำหรับเจ้าของกิจการอาชีพอิสระก็เช่นกันนะคะ ยิ่งต้องขยันให้มากค่ะ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของชิ้นงาน เน้นการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ให้ดีค่ะ ถ้าคุณอยู่ในสายงานออนไลน์นะคะ พยายามทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่อง จังหวะนี้จะไปกระตุ้นผู้ติดตามคุณ ซึ่งพวกคุณนะคะ โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวการงานของคุณเขาไม่เคยที่จะมีปัญหาในเรื่องของการโคจรเลย แค่ว่าจะไปอยู่ในจุดที่ส่งเสริมมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ฉะนั้นตรงนี้นะคะ ต่อให้คุณจะมีช่วงที่ยากลำบาก แต่ก็จะมีช่วงสลับขับเคลื่อนได้ตลอดทั้งปีนั่นแหละค่ะ แค่ว่าจับจังหวะตัวเองให้ดี ช่วงนี้เน้นสื่อสารนะคะ เข้าถึงผู้คน ถ้างานของคุณจะต้องติดต่อผู้คนเยอะ เขาจะช่วยผลักดันทำให้คุณมีการขับเคลื่อนตามไปด้วยได้ และใครนะคะ อยู่ในสายงานของการขนส่งคมนาคมตัวแทนนายหน้า จังหวะนี้ควรขยันให้มากเป็นพิเศษเช่นกันค่ะ อะไรที่ทำตุนไว้ก่อนได้ควรรีบทำ คุณจะต้องเจอคนหลายรูปแบบนะคะ ทั้งที่เข้ามาส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน จังหวะนี้ให้ความสำคัญกับการเลือกคบคนนะคะ แล้วจะทำให้ชีวิตคุณยุ่งยากน้อยลงได้ คุณเห็นตำแหน่งต่อไปไหมคะ ที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไป นั่นแหละค่ะ ภพพันธุ ด้านที่ดีก็มีนะคะ ถือว่าส่งเสริมการทำงานของคุณ จะมีความคล่องตัวมากขึ้น ถ้ารอความคืบหน้าอะไรอยู่ติดตามถามไถ่เผื่อไปก่อนเลยค่ะ แต่ว่าในด้านที่คุณไม่ควรประมาทก็มี นี่เป็นการเตือนล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะว่าจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งดาวที่มีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับคุณ คุณสังเกตได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนที่ทำงานสักกี่ที่ ก็มักที่จะมีอริศัตรูคู่แข่งหรือผู้ที่ไม่หวังดีในที่ทำงาน ตรงนี้เตือนว่าควรทำผลงานของเราไปแบบเงียบๆค่ะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเป็นจุดสนใจ เพราะว่าถ้าเด่นแล้วก็จะเป็นภัยนะคะ ชีวิตวุ่นวายเปล่าๆ และเราจะปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้ร่วมสี่เดือนนะคะ แต่เราจะตีความให้สอดคล้องหรือว่าให้ผลร่วมกับดาวที่เป็นปัจจุบันนี้ก่อน ในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวศุกร์มีความแข็งแกร่งในตัวเอง ได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุด เรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมก็ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมค่ะ แต่ว่าในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับก็มีนะคะ ก็คือการกุมร่วมกับกับพระราหู ยังหนีไม่พ้นนะคะ เรื่องจุกจิกในบ้านที่ตามมา โดยภาพรวมนะคะสำหรับดาวดวงนี้ ให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสียค่ะ แค่เรื่องบางเรื่องหรือว่าคนบางคนเท่านั้นนะคะ ที่คุณยังคงต้องใช้ความรอบคอบให้มาก ดาวศุกร์เป็นตัวแทนที่มาจากคนรอบข้างแล้วก็เพศตรงข้าม แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดก็มักที่จะมาพร้อมกับดาวดวงนี้ คนโสดกับคนที่มีคู่ครอง คุณย่อมได้รับผลที่แตกต่างกันนะคะ และก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีคู่ครองคู่หุ้นส่วน จะได้รับผลในด้านที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวเท่านั้น ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วยค่ะ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกทิศทางอยู่แล้วว่าคุณจะได้คู่แบบไหน ไม่ใช่จากดาวที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้สักทีเดียวนะคะ ผลมันอาจจะค้าเข้ากันได้ค่ะ เช่น บางคนดีเรื่องของคู่หุ้นส่วน แต่ว่าเสียเรื่องคู่ครอง ตรงนี้สลับกันได้นะคะ หรือคนโสดได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสังคมคนภายนอก แต่กับสังคมในบ้านคุณอาจจะพึ่งพาใครได้ยาก สังเกตจากที่เกิดขึ้นจริงกับคุณค่ะ แล้วเอาหลักการนะคะไปเทียบเคียงดู เราจะพูดทั้งในด้านที่ดีและเสีย เป็นช่วงที่คู่ครองคู่หุ้นส่วนของคุณจะมีความแข็งแกร่งนะคะ ตรงนี้ดูทิศทางแนวโน้มค่ะ ว่าความแข็งแกร่งของเขา คุณสามารถอาศัยพึ่งพาได้ไหม หรือว่าความแข็งแกร่งของเขาสร้างความกดดันให้คุณแทน มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ ในความหมายของคนเพศตรงข้ามนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีเพื่อนใหม่ มีมิตรใหม่ เป็นลักษณะที่จะเข้ามาจุดประกายไอเดียบางอย่างให้กับคุณค่ะ หรือว่าเข้ามาทำเจ้าชู้ใส่ก็ได้ ในภพปุตตะนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของการริเริ่มการบุกเบิก มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ทั้งความสัมพันธ์หรือว่าการปูรากฐานบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าอาจจะฉาบฉวยนะคะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะเห็นผลลัพธ์อะไรชัดเจน สิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้เหมาะที่จะลองผิดลองถูกนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่ความคาดหวังอะไรมากจนเกินจริง และถ้าจะมีใครเข้ามามีบทบาทกับคุณในช่วงนี้ ก็น่าที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่าค่ะ หรือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มีนิสัยเหมือนเด็ก คนที่มีคู่ครองคู่หุ้นส่วน คุณลองสังเกตดูนะคะว่า ช่วงนี้พวกเขาน่าที่จะมีความกล้าได้กล้าเสีย มีความมั่นใจในตัวเองกัน แล้วก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ทั้งหมดที่ว่ามานี้มีทั้งดีและเสียอยู่ในตัวเองนะคะ ตรงนี้คุณต้องฉลาดที่จะควบคุมสถานการณ์ มิเช่นนั้นคุณจะเป็นฝ่ายที่ถูกสถานการณ์ควบคุมแทน คนที่เป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าได้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายใหม่ๆ เราแนะนำเทคนิคบางส่วนไปแล้วนะคะ ว่าคุณเด่นในเรื่องอะไร ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือของพวกคุณแต่ละคน ซึ่งการกุมร่วมกันกับพระราหูนะคะ ส่วนหนึ่งย่อมที่จะมีเรื่องในบ้านเข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้มองว่าเป็นอิทธิพลของใครบางคนในครอบครัวที่มีผลกับคุณค่ะ อาจจะมีผลกับการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่การเสนอแนะ แต่ละครอบครัวจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไล่เลียงทั้งหมดที่ตีความมานี้นะคะ คุณมีการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับผู้คนในรูปแบบต่างๆค่ะ มีช่องทางโอกาสที่จะทำให้คุณได้ทั้งความก้าวหน้าแล้วก็การเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะคะ มองในด้านที่ดีและเสียเผื่อไว้ เพราะว่าเราอาจจะแนะนำได้เพียงบางส่วนเท่านั้น สำหรับเกณฑ์ของสิ่งที่ไม่คาดคิดที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ เมื่อราหูกับศุกร์กุมร่วมกัน มันมีเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ไม่ใช่ว่าเกิดกับคุณสักทีเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นผลของคนรอบข้างบางสถานะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะเห็นผิดเป็นชอบได้ ซึ่งตรงนี้เป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าการลงทุน มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ เพราะว่าไปหลงเชื่อนะคะ คำพูดจาดีมีความน่าเชื่อถือ แต่ว่ามีเจตนาอื่นแอบแฝง เรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกันค่ะ พระราหูเป็นตัวแทนของคนในครอบครัว อาจจะมีญาติพี่น้องบางสถานะเข้ามาชักชวนโน้มน้าว ตรงนี้เราไม่ได้หมายความว่าจะต้องเข้ามาในด้านที่ไม่ดีเสมอไปนะคะ บางทีเขาอาจจะได้รับข้อมูลบางอย่างมาไม่ถูกต้อง ตรงนี้คุณสามารถพูดคุยด้วยเหตุผลกันได้ เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ความรอบคอบกับคนรอบข้างให้มากค่ะ เพราะบางอย่างบางเรื่องการกระทำการตัดสินใจของเขาย่อมที่จะส่งผลทั้งในด้านที่ดีและเสียมาสู่คุณ เรื่องในบ้านนะคะ มันจะมีหลายมิติมีความซับซ้อนค่ะ เราอาจจะยกตัวอย่างได้แค่เพียงบางส่วน และด้วยตำแหน่งนี้นะคะ มีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าของพื้นที่ ซึ่งเป็นดาวของความถูกต้องความยุติธรรม ไม่ว่าดาวผู้มาเยือนนะคะ จะเป็นใคร ทุกการขับเคลื่อนจะส่งผลดีกับสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้น เพราะว่าถ้าใครนะคะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นที่เป็นไปในทางลบ จังหวะนี้นะคะจะได้ลาภผลจากตำแหน่งนี้ได้ยากค่ะ และอีกทั้งความเป็นพระราหู ตรงนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าระวังเรื่องของคน คุณน่าที่จะได้เจอคนที่เขามีเหลี่ยมมีมุมนะคะ มีไหวพริบ ประเภทรู้มากค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่คุณจะต้องระวัง เข้ามาได้หลายรูปแบบด้วย อยู่ที่ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร ให้รู้ไว้นะคะว่ามีคนที่เขาจ้องเอาเปรียบอยู่ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องรู้เท่าทันค่ะ และไม่ยอมที่จะให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสียเปรียบ ช่วงนี้ควรระงับความโลภไว้หน่อยค่ะ สิ่งล่อใจต่างๆ คิดถึงหลักความเป็นจริงให้มากนะคะ ไม่มีอะไรที่เราจะได้กันมาแบบฟรีๆ แล้วก็ไม่มีใครที่จะหวังดีโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยเฉพาะช่วงที่ศุกร์กับราหูอยู่ด้วยกัน หรือบางคนนะคะ อาจจะรู้ค่ะว่าถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ แต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ได้ ซึ่งในด้านที่ดีก็มีนะคะ บางคนอาจจะกำลังซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอะไรใหม่ๆนะคะ อยู่แบบลับๆไม่เปิดเผย และด้วยความแข็งแกร่งของดาว ย่อมที่จะส่งผลดีด้วยค่ะ และที่จะเตือนล่วงหน้าอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ดาวศุกร์ไม่ใช่ว่าจะมีสถานะที่เป็นปกติตลอดในตำแหน่งนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีช่วงที่ดาวโคจรวิปริตค่ะ เรายังไม่อยากให้คุณประมาทนะคะ โดยเฉพาะการทำอะไรร่วมกับผู้อื่น ควรรีบผลักดันทำให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ สำหรับลัคนาราศีพิจิก ดูแล้วนะคะ ชีวิตยังจะไม่นิ่งแบบที่ไว้วางใจได้ ดูแลรักษากายและใจให้ดีค่ะ อะไรที่ควรเร่ง อะไรที่ควรดึงจังหวะรอก็ต้องรู้จังหวะนะคะ จัดลำดับความสำคัญให้ดี แล้วก็อย่าเพิ่งพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่แม้แต่คุณเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ โดยเฉพาะช่วงที่ดาวประจำราศียังเป็นสีแดง และก็ควรมองหาโอกาสให้ได้ในทุกๆวิกฤตที่เจอค่ะ อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะในทางที่คุณไม่ได้ประโยชน์นะคะ บางอย่างจำเป็นต้องฝืนก็ต้องฝืน และทุกความหมายที่เราเตือนไป ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เพราะนี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดตายตัวมา ขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย และข้อคิดสำหรับคลิปนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถบนสภาพถนนแห่งความเป็นจริงค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นทาง จะด้วยสภาพถนนหรือว่าความคับคั่งนะคะของการจราจรที่ทุกคนมีแต่ความเร่งรีบ ทำให้บางช่วงนะคะ เราก็ไปได้แบบชะลอตัวค่ะ ตามๆกันไป บางช่วงก็อาจจะกลับมาเร่งเครื่องได้ใหม่ หรือว่ามีจังหวะที่ต้องติดไฟแดงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรนะคะกับการขับเคลื่อนชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่รู้จักจังหวะชีวิตนะคะ ช่วงไหนควรที่จะเร่ง ช่วงไหนควรที่จะผ่อน จึงจะไม่ค่อยเปลืองแรงค่ะ หรือว่ามีปัญหาในชีวิตสักเท่าไหร่ อีกทั้งคนเรานะคะก็มีความเป็นผู้เสพแล้วก็ผู้สร้างอยู่ในตัวเองกันทุกคน ช่วงไหนนะคะที่โชคชะตายังไม่เป็นใจ ก็จงเป็นผู้เสพที่ดีค่ะ เสพข้อมูล เสพความรู้ ฟูมฟักฝึกฝนเก็บตัวไปนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่จะไปลงสนามแข่งขัน และพอที่ช่วงไหนโชคชะตาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็จงเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะ เอาสิ่งที่ฟูมฟักฝึกฝนมา สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง บางคนนะคะเราเข้าใจว่าทำไมทำมัวแต่รอโชคชะตาแล้วเมื่อไหร่จะได้ลืมตาอ้าปาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยค่ะ แค่จะเพิ่มเติมให้คุณรู้จักจังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อที่ว่านะคะบางอย่างบางเรื่องอย่าไปกดดันตัวเองมากนัก ถ้าตอนนั้นชีวิตของคุณยังติดไฟแดง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราน่าที่จะมีประสบการณ์การฝ่าไฟแดงกันเกือบทุกคน จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามค่ะ ผลที่เป็นก็อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือว่ายังมีบุญเก่าช่วย ส่วนที่เป็นอุบัติเหตุก็เยอะค่ะ บางทีไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเองนะคะ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย ตรงนี้นะคะ เราแค่อยากจะสื่อให้คุณเห็นภาพว่า การรู้จักจังหวะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดหายใจ แค่กลับมารู้ลมหายใจของตัวเองกันค่ะ หายใจลึกๆ สูดอากาศให้เต็มปอดกันบ้าง จังหวะไหนควรเป็นผู้เสพ จังหวะไหนควรเป็นผู้สร้าง จังหวะไหนควรจัดเต็มหรือว่าควรผ่อนแรง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีคุณค่าในทุกวินาทีค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ